เฮ้ยเพื่อนนายดูสิมีไซบอร์กอยู่ตรงนั้นน่ะ ไซบอร์กหรือหุ่นยนต์เนี่ยฉันบอกไซบอร์กแล้วบ้างเดาก่อนกันได้ฉันรู้แล้วไซ แบบ <coughs> ไซบอร์กแน่ๆเพราะมันเขียนว่าไซบอร์กนายเห็นด้วยเหรอเปล่าฉันเดาอืมไอ้เจ้าพวกนั้นไป ตาย เอ๊ะนี่มันคืออะไร นายอยากรู้ไหมฉันก็อยากรู้นายเห็นคนข้างหลังเราไหม เออแกจะจบเราไปเหรอ ใช่ฉันจะจับแกไปโยนจากตรงนั้นน่ะฮ่าฮ่าฮ่าลองดู ปุ๊บอ้า ช่วยด้วย นี่ฉันเข้าใจแล้วมาสิมันเกิดอะไรขึ้นไอ้นี่โดนยิงเนี่ยแล้วดูข้างล่างดิโอ้ข้างหลังเรา นายคิดว่าจะเสร็จ <coughs> ไปไปด้วยไป ดูดิเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรคนตายกับบาสุก้า เฮ้ นี่คือไซบอร์ดที่เราไม่เคยเห็นนายรู้ไหมไอ้ม่วงมันอยู่ไหนไหน นั่นน่ะ มันอยู่ไปที่กัปเตอร์แล้วมีคนสับสุดตายด้วยอืม เออเออฉันจะปิดเครื่องนี้เลยนี่เลยปิดเครื่องเลยเป็นยังไงบ้างคุณ โอ้ยไม่เป็นไรเลยครับเออเป็นอยู่หัวติด เฮ้ยเดี๋ยว ปิดเครื่องใช้งานจำได้ไหม เออโอ้โหตุยเย่ไหมเนี่ยขอดูเลือดก่อน ยังไม่ตุยแปดสิบ โอ้ ดีดิเฮลิคอปเตอร์ คุณคิดฝ่ายเอฟ ไอ้พวก โอ้โหยิงสามศพสาวคนนี้กับสี่สี่อันนี้ก็สี่ห้า คิดว่าเราไม่ไหวอ่ะ แล้วลองจินตนาการดูสิว่าถ้าเฮลิคอปเตอร์บิน <laughs> ลองจินตนาการดูถ้าเฮลิคอปเตอร์บิน เฮลิคอปเตอร์ฉัน บินแล้วก็ เวียงแบบกระตุกจนบะลองคิดดิ นะ อืม ย้ายตาไม่ดีใช่ไหม นี่เลยเล็กนะเออ สะดุ อ่ะมาเลย โอ้ พี่ จะจะกล้าแกไอ้ตาได้เลยจะจะกล้าแต่ เฮ้ยตายแล้วเฟ้ยตู้ตายไปนานแล้วยังยิงซ้ำสกุ ปิดเครื่องแล้วซะเลย โอ้ยไอ เฮ้ยบุ๊เป็นอะไรกันเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขาหายเดี๋ยว ไปเลยแก้ไขก่อนว้ากลับมาแล้วด้วยโดมันแรงจังว่ามึงมีแกยิงยังไง อุ้ยจับศพไปดีกว่า แอบจับศพโยนทิ้งแม่ง ฮิ โหโซเลยแต่ก็ดูเอ้ยอยากทดลองจะเอาหมอนั่นว่ะเฮ้ยเลย จับแกโอ้โหโดนหัวไอ้นั่นพอดี อยากฉันอยากรู้ว่าแกไอ้เครื่องยนต์แบบปริศนานั่นน่ะมันจะยิงแกจะเหลือเท่าไหร่อย่ายิงฉันว้า ว้าอ้าวตกอีกแล้ว
โรงอาหารเท่าไหร่อ่ะ
เอ้ยนายคิดว่าไอ้เจ้าหมอมันจะขึ้นมาได้ไหม ฉันไม่อะ
เท่าไหร่
เฮ้อ ฉันน่าจะขึ้นไม่ได้น่าจะขึ้นลำบากน่าดู
ราคาเท่าไหร่อ่ะ
น่าจะขึ้น นายคิดว่าไหมว่าเจ้าหมอน่ะมันจะขึ้นยังไงงั้นหิวนะ เดี๋ยวเราขึ้นมาได้ไงเราค่อยขาดไปหรอไม่ <coughs> นายจำได้ไหม จำไม่ได้ นายเห็นศพไอ้เจ้าหมอนั่นไหมทำไม นายก็รู้ดินายปาดเชือกจิตไอ้หัวนั้นพอดี ไอ้หุ่นยนต์ยังไม่รู้เลยเลยมันยังไม่ถูกใช้งานไง มันกำลังหันหลังอ่ะ
เก่า
เฮ้ยเดี๋ยวทำคลิปเบื้องหลังกัน เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น ดูดิรถ รถขึ้นมาได้ไงวะ <laughs> ฉันจะไปยังไงพวกเนี้ย นี่ไอ้ไอ้ซ่าไอ้ไอ้ม่วงไอ้เรื่องอะไรแกเรียก แกเรียกแกเรียกฉัน เฮ้ยแกเรียกฉันนี่ฉันเองแกปิดสวิตช์ตรงนั้นดิมันปีปิดได้เลย เกือบไปฮะ เกือบตา ไม่รู้ขามันชัด ต้องขอ ไม่ดี ไม่ดีโอ้ฉันปิดให้เลย
เปิดเสียงแต่มันดับอ่ะ
ปิ้ง
แล้วมันเปิด
ดีเอาไปกัน เฮ้ยกดเจจะไปอ่ะนายลองดูข้างบนสิ โมยไฟไม่เห็นมี เฮ้ยไซบอกว่ะไซบอกเหรอมันมีหุ่น เออฉันคิดว่าหุ่นยนต์มันกำลังจะลงมาไอหาไอหมอนั่นนะ เผื่อไอหมอนั่นตายระวังด้วยไอหมอนั่น ทำไม ตีลังกาตีลังกาตีตีดีลังกา เอ้ยหินล่ะหินเหรอ หินอ่ะเอาศพเอาเอาศพเพื่อมันมาบังกัน เอาศพเพื่อมันบัง บังเอาเอาพังน้อง นั่นไงมันมาแล้ว โอ้ยนั่นไงมันมาแล้วโอ้ เฮ้ยเพื่อนนายคิดว่ามันที่ฉันคิดไหม ทำไมอ่ะ บาสุก้าขนาดนี้ถ้ามันเตะ เพื่อนมัน ออกแล้วก็ เอาชิบหายนี่มันยิงแน่ <coughs> เฮ้ยเราไปแค่ได้ปิดสวิตช์ ได้แล้วฉันปิดให้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดีนั่นเปิดสวิตช์อ่ะปิดเรารู้แล้วมัน จุดอ่อนแค่ปิดสวิตช์เอออย่ากดอย่ากดปึ้งนี่ปิดเลยอ่ะรีบมาได้เลยเพื่อน เฮ้ยอีกไม่นานมีโฆษณาแน่ โฆษณามาเดี๋ยวตัดเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวหยุดคลิปตอนเอ้ย หยุดดูคลิปวะว้ายแกกูแกเอ้ยพาลงไปมาด้วยเฮ้ยพูดกันบอกไปไอ้ไอ้ไอ้ซ้ำไอ้มานี่ เฮ้ยน่าจะน่าจะเอาฉันไว้ไหนอ่ะน่าน่าจะเอาไว้ข้างบนตรงนั้นนะ โอ้รู้แล้ว รู้แล้วพวกจับเครื่องมันลากแบบนี้เองแบบหนึ่งนะ แบบหนึ่งนะ แบบนี้ไง นี่ เนี่ยเรากั้นไว้ดูสิมันจะได้ผลไหม โอเคล่ะ เฮ้ยไอ้ม่วงเรานั่งตรงไหน ฮึ เออนายก็ อ้างกันอย่างเหมือนนั่นน่ะ แลกตรงนั้นอ่ะ ตรงนั้น เออพวกเรานั่งเอง ถ้าเป็นแบบนั้นนะเดี๋ยวชักปืนมาเลย โอเคล่ะเพื่อนนายจะเลือกระหว่างอะไรจะให้พวกเรา อืมนั่งไอ้ ตรงนั้นหรือ หรือจะโดนปืนเรายิง อ้อไม่เชื่อหรอกนายไม่พกปืนมา นั่นเลี้ยวเล่นเลี้ยวข้ามไปโอเคนะนายอ่ะ นายคิดว่าเหมือนเราไหมคิดว่าอะไรอ่ะ นายลองสังเกตรถสิ ทำไมวะทำไม มันกะ จะลอยไปไหนก็ไม่รู้ โอ้ยอย่า เฮ้ยมันลอยไปไหนวะเราต้องรีบรีบอย่าดึงดึงโอ้ กลัวตายกลัวตายไหมปวดขา เฮ้ยเขาไม่ทำแบบนั้นเขาทำแบบนี้ หยุดจริงอ้าวโอ้ติดตาเอ้ยไม่เป็นไรไอ้แขนแขนกูหัก ต้องไปหาหมอแล้ว ช่างเถอะปืนไม่สน มาเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเอา <coughs> ไม่ไหว <coughs> แพ้อากาศมั้ง หรือเปล่าวะ อ่ะช่างเถอะฉันแข็งแข็งนี่แกได้เห็นไหม ฉันไม่เห็นนะมันบังอ่ะ จับไปดิเดี๋ยวโยนให้ โยนอันนี้ทิ้งโยนอันนี้ทิ้งพังเลยก็ต้องโยนเนี่ยเห็นไหมฉันไม่เห็น ตบหัวโอเคมึงไม่เห็นมึงลบ มึงลบเฮ้ยเพื่อนทำไมพูดไม่พอจังเลย มึงแหละเราควรลบไอ้นั่นมันทรมานปะเนี่ย เออช่วยฉันด้วยจะทรโคตรทรมานเลยทำแบบนี้อะ ถ้ามึงอ่ะ มึงเห็นไหมปืนกูไหม ไม่เห็นอ่ะยิงแม่งเลยบ้าไม่โดน ฮะโดนยิงแค่นิดนิดไปหน่อย เนี่ยเนี่ย
อืม
แม่งก่อน ไม่เจ็บ อ้าว เจ๊ปิ้งโม่หายเลย อย่า อุ้ยขากูขาดมึงจะตายหรือไม่ตาย โอเคมึงจะไหนโอเคเก่งแล้วยอมแพ้ก็ได้ เออแกอยู่ดังกับอีนั่นนะ ไม่วะ นั่งเถอะ มา
ก็เป็นเหล่ามันจะหันจ้ะ
เฮ้ย โอ้โห น่าจะสิบนาทีอ่ะน่าดูอ่ะ
ว่าเบื่อด้วยไปเขาเลยบอกมา
เอ้ยอ่ะคลิปอยู่นี่นะอย่าไปสนใจเถอะ อ่าโอเคครับคุณเห็นไหมผมลากเชือกหมอนั่นอ่ะมันจะเน้นเลยโคตรเน้นเลยเดี๋ยว ผู้เห็นมันสังเกตไหมขา คุณคุณคิดว่าผมจะเอาขาเว้นไหมผมไม่เว้น ขยับขยับอ้า เอาสลบหรอยังไม่สลบไฟ เอ๊ะช่วยฉันด้วยโอเค เสียงอะไรอ่ะคือ แป๊บหนึ่งนะอย่าเรียบอ่าฉันเป็นหุ่นบอลเออฉันจะจะถ้าแก ต้องแกห้ามขยับ ฉันจะฆ่าเจ้าหมอนี่ แกเห็นปืนฉันไหม ฉันไม่ได้ใช้เครื่องยนต์แต่ฉันความฉลาด แกได้ยิงเลี้ยว เออช่างเถอะฉันเป็นหุ่นยนต์ในตำนานที่ เก่งที่สุดไม่ต้องทำแบบนี้ ยิงเอาไว้เนี่ยครับผมแต่ฉันจะจับตัวมัน ตกใจไหมเนี่ย โอ้ยไฟเอ้ยเพื่อน ไม่ แกไม่มีตังค์เป็นลัก ได้ ว่าอะไรวะ โอเคละฉันจะฆ่าเจ้าหมอนี่ว้าอุ้ยดูหนีไปฉันทำไรแกทำทำไมฉันจะหายตัว
ไปต่างประเทศ
หาไปทางนึง หายไปแล้ว อืม เฮ้ยหายตัวของจริงว่ะ อ้ายไม่เพื่อนเราต้องรีบไปแล้วใช่ เอ้ยมันจะไปได้ไหมเพื่อนไปได้ไหม ไปได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่บินไปนะโอ้ย นายต้องรีบขึ้นไป จับเองรีบขึ้นไป ไปมึงรีบขึ้นไป โอ้ย รีบขึ้นไปนายต้องเกาะด้วยนะ อ้าวเกาะตรงนี้แหละเฮ้ไปไหนกูก็ไปอ่ะเดี๋ยวนะ เจ้าหมอนี่จะเกาะตรงนั้น ทำไมแกไม่ถึงเกาะตรงนั้นหรอ โอ้โห <coughs> พูดไม่ได้นะคำนี้ พูด ไป มาคุณจะสังเกตหรือไม่ถ้าผมเกาะตรงนี้มันจะมี <coughs> ฉลาดมาก ไปดูกัน จะไปได้แบบ อ่ะเดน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 อ่ะไปได้ไหม โอ้ยเฮลิคอปเตอร์เต็มช่างเถอะไปกันเถอะว้า โอเค คลิปนี้จบแล้ว